สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับ Thaiware รีวิวนะครับ วันนี้ทางทีมงานจะมารีวิว Samsung Galaxy J เจ็ด Prime กันนะครับ เอาละครับ ต่อไปเรามาดูสเปคของ Samsung Galaxy J เจ็ด Prime กันก่อนเลย มือถือตัวนี้มาพร้อมกับแรมที่มีสูงถึง สาม กิกะไบต์ และ ROM สามสิบสอง กิกะไบต์ แถมกล้องหน้าเนี่ยยังมีความละเอียดสูงถึง แปด ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหลังนั้นก็มีความละเอียดสูงถึง สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ และที่สำคัญนะครับ มือถือเครื่องนี้เนี่ยรองรับการใช้งานแบบ สอง ซิม และใส่ micro เอส ดี card ได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์อีกด้วย ซึ่งปกติเนี่ยมือถือบางรุ่นที่บอกว่าเราสามารถใส่ได้ สอง ซิมนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถใส่ micro เอส ดี card ได้ แต่สำหรับ Samsung Galaxy J เจ็ด Prime เนี่ยเราสามารถใส่ได้ทั้ง สอง ซิม และสามารถใส่ micro เอส ดี card ได้อีกด้วย การดีไซน์ของ Samsung Galaxy J เจ็ด Prime เนี่ยออกมาดูหรูหราและทันสมัยมากๆเลยนะครับ ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยก็เป็นโลหะที่ใช้กระจก Gorilla Glass สี่ ที่มีความแข็งแรงค่อนข้างสูง และกระจกเป็นแบบ สองจุดห้า ดี ทำให้การแสดงผลของภาพมีมิติมากกว่าหน้าจอทั่วๆไป แถมกล้องหลังเนี่ยยังแบนเรียบไปกับตัวเครื่องอีกด้วยนะครับ ถ้าพูดเรื่องดีไซน์ที่แปลกใหม่ของ Samsung Galaxy J เจ็ด เนี่ยก็คงเป็นเรื่องตำแหน่งของลำโพง ซึ่งโดยปกติลำโพงทั่วไปของสมาร์ทโฟนส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ที่ด้านหลังของตัวเครื่อง หรือท้ายตัวเครื่องข้างๆพอร์ต Micro ยู เอส บี ใช่ไหมล่ะครับ แต่สำหรับ Samsung Galaxy J เจ็ด Prime เนี่ยช่องลำโพงจะอยู่ด้านขวาของตัวเครื่อง จึงทำให้เราสามารถดูหนังและเล่นเกมได้สนุกมากยิ่งขึ้น สำหรับ Samsung Galaxy J เจ็ด Prime มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android หกจุดศูนย์จุดหนึ่ง หรือที่เราเรียกกันว่า Marshmallow นั่นเองนะครับ ซึ่งหน้าตาระบบของ Samsung Galaxy J เจ็ด Prime เนี่ยก็จะใช้ระบบ ยู ไอ แบบ TouchWiz ตามแบบฉบับของทาง Samsung เหมือนเคย ต่อไปเรามาดูเรื่องกล้องกันครับ กล้องหน้าของ Samsung Galaxy J เจ็ด Prime เนี่ยมีความคมชัดสูงถึง แปด ล้านพิกเซลเลยนะครับ และเรายังสามารถใช้โหมดหน้าสวยได้อีกด้วย ซึ่งเราก็สามารถปรับค่าสีผิว หน้าเพรียวและตาโตได้ในโหมดนี้อีกด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อนๆยังสามารถใช้ Palm Selfie ได้อีกด้วยนะครับ ส่วนวิธีใช้ Palm Selfie ก็ง่ายเลยครับ เพียงเรายกฝ่ามือไปโชว์ที่กล้องหน้า ทางกล้องก็จะ capture หน้าจอให้เราเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ในส่วนของกล้องหลังของ Samsung Galaxy J เจ็ด Prime นั้น ก็มีโหมดถ่ายภาพต่างๆ มากมายตามมาตรฐานกล้องทั่วไป เช่น โหมดหน้าสวย โหมดกลางคืน และก็โหมดโปร ซึ่งสำหรับ Samsung Galaxy J เจ็ด Prime เนี่ย โหมดโปรนั้นก็จะไม่เหมือนกับสมาร์ทโฟนเรือธงของ Samsung ซะทีเดียว เราสามารถปรับได้แค่ค่า ไอ เอส โอ ค่า White Balance และค่าชดเชยแสงเท่านั้น เรามาดูฟีเจอร์ที่น่าสนใจของ Samsung Galaxy J เจ็ด Prime กันดีกว่าครับ ซึ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็มีด้วยกัน สาม อย่างนะครับ ไปดูกันเลย ฟีเจอร์ที่น่าสนใจฟีเจอร์แรกก็คงเป็น Smart Manager นะครับ Smart Manager เนี่ยจะมาช่วยเราในการจัดการเรื่องต่างๆในมือถือของเรา โดยผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ได้เลย ส่วนเรื่องที่มันสามารถจัดการให้เราได้เนี่ยก็คือเรื่องการจัดการหน่วยความจำ การใช้งานของแบตเตอรี่ หรือแม้แต่เรื่องไวรัสในเครื่อง เราก็สามารถใช้ Smart Manager จัดการได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมจาก Google Play Store มาใช้ก็ได้นะครับ สำหรับ Smart Manager เนี่ยจะมีในมือถือรุ่นหลังๆที่ทาง Samsung ได้ผลิตมานะครับ ฟีเจอร์ต่อไป ฟีเจอร์ Fingerprint หรือระบบสแกนลายนิ้วมือ ซึ่งการมีระบบสแกนลายนิ้วมือเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกอุ่นใจในการล็อกมือถือใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งเราสามารถสแกนลายนิ้วมือของเราได้ถึง สาม ลายนิ้วมือด้วยกัน และลักษณะของการสแกนลายนิ้วมือเนี่ยจะเป็นการวางทาบกับปุ่มโฮม เช่นเดียวกับสมาร์ทโฟนรุ่นเรือธงของ Samsung ฟีเจอร์ที่น่าสนใจฟีเจอร์สุดท้ายของ Samsung Galaxy J เจ็ด Prime นั้นก็คือ Ultra Power Saving Mode สำหรับโหมด Ultra Power Saving เนี่ยค่อนข้างสำคัญกับมือถือในสมัยนี้เลยแหละ เพราะเราชอบเล่นมือถือกันจนลืมตัว แป๊บๆแบตเตอรี่ของเราก็หมดแล้ว แต่สำหรับ Samsung ที่มีโหมดนี้มาให้เราได้ใช้นั้น ถือว่าช่วยได้มากเลยทีเดียว ถ้าเราเปิดใช้งานโหมดนี้เนี่ยมือถือของเราก็จะปิดแอปพลิเคชันที่ไม่จำเป็นทั้งหมดทิ้งไป เพื่อประหยัดพลังงานแบตเตอรี่และทางระบบก็จะคำนวณมาให้เราได้ทราบว่าแบตเตอรี่ของเรานั้นจะอยู่ได้อีกประมาณกี่นาที สำหรับการเล่นเกมบน Samsung Galaxy J เจ็ด Prime นั้นก็ค่อนข้าง smooth เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าแรมเนี่ยสูงถึง สาม กิกะไบต์ และภาพก็มีคุณภาพเลย เพราะได้ใช้ชิปประมวลผลกราฟิกของ Mali ที แปดสามศูนย์ เอ็ม พี สอง และทางทีมงาน Thaiware เนี่ยก็ได้ทดสอบ Benchmark อีกด้วยนะครับ ซึ่งได้ทดสอบด้วยกันทั้งหมด สอง แอปพลิเคชันได้แก่ Antutu Benchmark และ Geekbench สี่ นะครับ ซึ่งคะแนนก็ออกมาในเกณฑ์โอเคเลย สำหรับสมาร์ทโฟนในราคาที่ไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท สำหรับ Samsung Galaxy J เจ็ด Plus ก็มีข้อดีมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่สวยงามสวยหรู หรือว่าแรมที่มีสูงถึง สาม กิกะไบต์ ระบบ Fingerprint ระบบ Ultra Saving Mode และหน้าจอความละเอียดระดับ Full เอช ดี แถมยังมีระบบซิมที่ใช้งานได้แบบ Dual SIM อีกด้วย และรองรับ Micro เอส ดี ได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกเลยทีเดียว ส่วนข้อเสียสำหรับ Samsung Galaxy J เจ็ด Plus เนี่ยก็มีเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อนๆไม่สามารถใช้ S-Voice ได้ และไม่รองรับกับระบบชาร์จไร้สาย สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่มีดีไซน์สวยงามและหรูหรา และที่สำคัญราคาไม่แพงมากนักเนี่ย ทีมงาน Thaiware ขอแนะนำให้ Samsung Galaxy J เจ็ด Prime เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้เพื่อนๆพิจารณากันนะครับ